สวัสดีครับ ผมชื่อแก้วนากอกครับ เป็น ครูฝึก ขับขี่ปลอดภัยประจำศูนย์ Ten Honda สาขากิ่งแก้วครับ จะมาพูดถึงเรื่องการขับขี่ปลอดภัยนะครับ ในช่วงหน้าฝนหรือฝนตก ก็ในช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเห็นว่ามีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากกว่าปกติ เรามาดูสาเหตุหลักๆที่มันเกิดอุบัติเหตุว่ามีอะไรบ้างครับ สาเหตุหรือว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีปัจจัยหลักอยู่ 4 อย่างด้วยกันก็คือ 1. ประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนลดลง 2. ระยะเบรกยาวขึ้น 3. รถยนต์วิ่งเหินน้ำ 4. ทัศนวิสัยในการมองไม่เห็นเพิ่มขึ้น มาดู 5 ข้อที่ปฏิบัติและวิธีป้องกันนะครับ 1. ก็คือ ลดความเร็วเพื่อเว้นระยะห่างในการขับรถคันด้านหน้าให้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม 2. หลีกเลี่ยงการเหยียบเบรกอย่างรุนแรง เพราะมีโอกาสสูญเสียการทรงตัวมาก 3. จับพวงมาลัยให้แน่น ให้มั่นคงหลีกเลี่ยงการวิ่งผ่านแอ่งน้ำ 4. เปิดสวิตช์ปัดน้ำฝนทันที สายตามองไปด้านหน้า และให้เปิดไฟหน้า ไม่แนะนำให้เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ 5. สภาพรถต้องพร้อมการใช้งานอย่างดี เช่น เบรกดี ยางดี ช่วงล่างดี อันนี้จะป้องกันได้อย่างมากเลยครับ ก็หลังจากฝนตกแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำท่วมนะครับ ก็คือการขับรถ บริเวณน้ำท่วมเนี่ย ผมจะแนะนำมีข้อปฏิบัตินะครับ มี2หัวข้อนะครับ ก็มีอะไรบ้างครับ 1. เมื่อจะต้องขับรถผ่านแอ่งน้ำ น้ำท่วมน้ำขังมากๆ อันดับแรกต้องปิดแอร์ก่อน เพราะถ้าไม่ปิดแอร์ใบพัดลมแอร์จะพัดลม พัดน้ำกระจายเข้ามาในห้องเครื่องยนต์ อาจจะทำให้เครื่องยนต์ดับได้และป้องกันเครื่องยนต์ดับ และป้องกันน้ำสัมผัสของคลัตช์คอมแอร์ที่เกิดความเสียหาย และการเกิดไหม้เนื่องจากว่าน้ำเข้าไปในระบบของคลัตช์คอมแอร์ 2. ก็คือให้ใช้เกียร์ต่ำและขับรถด้วยความเร็วคงที่ต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปในระบบของเครื่องยนต์นั่นเองครับ ก็ขอแนะนำและเรียนเชิญลูกค้าที่นำรถเข้ามาบริการตามกำหนดเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ซึ่งตอนนี้มีแคมเปญดีๆรอท่านลูกค้าอยู่ ก็ขอขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับ